สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ ผลิตภัณฑ์ล้างจานดิชดบนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สูตรเข้มข้นนะครับในการล้างจานของAmway Home นะครับ1ขวดผลิตภัณฑ์1ลิตร สามารถจะผสมเป็นขวดครึ่งลิตรนะครับได้ถึง 12 ขวดด้วยกันนะครับ นี้มาดูประสิทธิภาพกันนะครับว่าการทำความสะอาดคราบมันต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมจะใช้ น้ำมันพืชนะครับ แทน เวลาเราทำกับข้าวทำอาหารในครัว แล้วก็ใช้ช้อนแทนภาชนะ เป็นจานหรือว่าเป็นกระทะเป็นถ้วยจานชามในครัวนะครับ ช้อนสองคันที่เปื้อนคราบน้ำมันเหมือนกันนะครับ แต่คันหนึ่งผมจะใช้น้ำยาล้างจานของท้องตลาดในการทำความสะอาด นะครับ ส่วน คันนี้ก็จะใช้น้ำยาล้างจานดิชดบซึ่งผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการล้าง ครั้งนี้ก็ลอง ใช้นิ้วช่วยถูๆวนๆดูนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ล้างจานของท้องตลาดทั่วไปที่เราใช้กันอยู่นะครับ ก็จะเป็นคราบเหนียวๆแบบนี้เลย นะครับ ส่วน ผลิตภัณฑ์ล้างจานดิชดบนะครับ ก็จะสามารถที่จะขจัดคราบมันออกมาอย่างง่ายดายนะครับ และก็ไม่ทำให้คราบไขมันเนี่ย ติดคืนภาชนะที่เราล้างแล้วด้วยนะครับ ทีนี้ก็ลองมาล้างในน้ำสะอาดพร้อมๆกันนะครับ จุ่มไปครั้งที่1นะครับ ยกขึ้นมา จะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ ของท้องตลาดทั่วไปนะครับ ยังมีคราบไข มันติดอยู่ที่ช้อนนะครับ แต่ของ <coughs> ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ล้างจานดิชดบนะครับ ก็จะไม่มีคราบมันติด เห็นไหมครับ จุ่มครั้งที่2นะครับ จุ่มครั้งที่3นี่คือประสิทธิภาพในการทำความสะอาดของผลิตภัณฑ์ล้างจานดิชดบนะครับ จะไม่มีคราบมันติด และสังเกตน้ำนะครับ ถ้าเป็นของท้องตลาดเนี่ย เราต้องล้างหลายน้ำนะครับ ก็จะทำให้เปลืองน้ำด้วย ครับน้ำยังขุ่นอยู่เลย แต่ แก้วที่ใช้ของผลิตภัณฑ์ล้างจานดิชดบก็จะน้ำใสทำให้เราประหยัดน้ำในการทำความสะอาด นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผลิตภัณฑ์ล้างจานตัวนี้นะครับ สามารถที่จะล้างผักผลไม้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีสารที่ช่วยในการ ไม่ทำให้มือเราแห้งนะครับ เวลาเราล้างจาน และน้ำที่เราทิ้งออกไปเนี่ยก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ไม่มีสารสกัดจากฟอสเฟต ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ทีนี้มาเปรียบเทียบราคานะครับ1ขวด 1ขวดลิตรผสมเป็นขวดครึ่งลิตรได้ 12 ขวด หารออกมาแล้วราคา